ตัวอย่างของ 28 Years Later มาแล้ว
แฟรนไชส์ที่คิดถึงที่สุดอันหนึ่งเลยนะ
เห็นตัวอย่างแล้วต้องบอกเลยว่าน่าดูมาก น่าดูจริงๆ คือเราคิดถึงแฟรนไชส์นี้ มันห่างหายไปนานจริงๆ เกือบนั่นแหละตั้งแต่ภาคแรกจนปัจจุบันเนี่ย20 กว่าปีแล้ว ซึ่งก็มองว่าการกลับมาจังหวะกำลังดีเลย แล้วยิ่งได้ทีมเดิมกลับมาก็คือผู้กำกับ Danny Boyle กับ Alex Garland ที่เป็นคนเขียนบทหนังภาคแรกกลับมาอะไรเงี้ย ซึ่งก็มองว่าน่าสนใจเขาน่าจะมีไอเดียที่กลั่นกันมาแบบสุดติ่งเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ได้ทีมนักแสดงที่น่าสนใจก็คือตอนแรกคิลเลียนเมอร์ฟี่ก็บอกว่าจะเป็นแค่ produce แล้วก็ตอนนี้ก็มีรายชื่อเป็นนักแสดงด้วยในบทเดิมที่เคยเล่นไว้ แล้วก็มีแอรอน เทย์เลอร์-จอห์นสันอีกคนหนึ่งที่น่าจะมีบทสำคัญ Jodie Comer ราล์ฟ ไฟนส์นี่ก็คือทีมนักแสดงที่ชุดนี้นะ แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยยังเป็นความลับอยู่
อ่า
หลุดมาคร่าวๆว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวละครตัวใหม่ที่ตอนนี้คือเหมือนโลกของ 28 Years Later เนี่ยก็คือมันมีชุมชนชุมชนหนึ่งที่อยู่ด้วยตัวเองได้ปลอดภัยก็คืออย่างที่เราเห็นในตัวอย่างเป็นเกาะเล็กๆที่มีทางเข้าทางเดียวแล้วก็มีการป้องกันแน่นหนาทำให้แบบว่าจะบุกเข้ามาในนี้พวกซอมบี้เข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเกิดเรื่องขึ้นที่ทำให้คนในชุมชนเนี้ยต้องเดินทางออกไปเพื่อไปตามหาหมอมารักษาแม่ตัวเอง
อืม
ก็เลยต้องออกจากเกาะนี้ไป ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ทำให้ไปเห็นว่าโลกภายนอกมันบัดซบแค่ไหนอ่ะ
อ่า
ซึ่งอย่างที่คอนเซปต์ของหนังภาคแรกมันเคยเล่นไว้อ่ะ มันไม่ใช่แค่ซอมบี้ที่น่ากลัว คนก็น่ากลัว
อืม
ก็เลยมองว่านี่แหละน่าจะเป็นประเด็นที่เขาคาดเดากันว่าในหนังภาคนี้น่าจะพูดถึงความวิบัติของจิตมนุษย์นี่แหละ ที่เผชิญกับโลกหายนะมา 28 ปีเนี่ย แล้วอะไรบ้างที่มันกัดกินจิตใจคนจนกลายเป็นเลวร้ายยิ่งกว่าซอมบี้ละกัน
สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าภาคนี้จะทำได้ดี อันดับแรกไม่ต้องห่วงแล้วนะ เรื่องภาพ ไม่ต้องห่วงแล้ว ที่ใครจะไปย้อนดูสกู๊ปในช่องเราได้ที่พูดถึงเรื่องของที่เราอัปเดตกันเรื่อง 28 Year ก็จะถ่ายด้วย iPhone 15 Pro Max ซึ่งยังกังวลอยู่นะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมาแนว found footage ขนาดไหนหรือยังไงอะไรเงี้ย อันนี้ดูไม่ใช่ คือใช้เป็น cinema เลยอะในมุมกล้องเป็น cinema ไปเลย เล่าเรื่องจริงๆจังๆไปเลย ไม่ใช่ว่าจะมาในแนว found footage อะไร ซึ่งจากที่ดูในตัวอย่างนะ แทบไม่มีที่ติเลยในการใช้ในการ create ไอ้ tools เหล่านี้ขึ้นมานะ
ไม่บอกไม่รู้อ่ะอุปกรณ์ก็เสริมเยอะนะ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ทำภาพที่อย่างที่เขาต้องการอะไรสักอย่างเนี่ยที่เราคุยกันตอนที่เราคุยเรื่องอัปเดตกันนะ แต่ว่าไม่บอกไม่รู้แน่นอนว่าถ่ายด้วย iPhone หรือถ่ายด้วยกล้องจริง แต่เรารู้สึกเราชอบงานดีไซน์ในตัวอย่างนะ เห็นงานดีไซน์หลายๆฉากนี่น่าสนใจมาก ซึ่งเขาบอกว่า อันเนี้ยเนี่ย ไม่ใช่เป็นภาคจบของไตรภาคนะ
เพราะว่าเรามี 28 Day 28 Week แล้วก็นี่ 28 Years มันไม่ใช่ภาคที่จะมาปิด
อืม ใช่ ใช่ นี่คือจุดเริ่มต้นของไตรภาคใหม่
อ่า
นั่นแหละ แล้วก็ มีเหมือนประกาศไปแล้วด้วยนะว่า มี part 2 เรียบร้อยแล้ว 28 Year Part 2
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งจะเป็นภาคต่อแต่ว่า part 2 เนี่ย ตามข่าวเนี่ยบอกว่า Danny Boyle จะไม่ได้กำกับต่อ แต่ว่ามีผู้กำกับรับงานต่อเนื่องแล้ว ซึ่งน่าสนใจมากกับจุดเริ่มต้นตรงนี้นะ แล้วก็หมายถึงตัวพระเอกด้วยอย่างอารอน เทเลอร์-จอห์นสันเนี่ย เห็นมาดเนี่ยโคตรน่าสนใจเลยนะ โคตรน่าดูเลยนะ คือไม่รู้ว่าคราเวนจะเป็นยังไงนะ แต่เนี่ยน่า <laughs>
น่าลุ้นกว่าน่าลุ้นกว่า
ดูมีมาดกว่าคราเวนอ่ะ ใช่ ดูดีกว่าคราเวนอีกนะ
อีกอย่างคือว่าเอกลักษณ์อย่างหนึ่งกลับมาที่เนื้อเรื่องที่เกริ่นไว้ตะกี้ก็คือว่า 28 แฟรนไชส์เนี่ย บรรยากาศสำคัญที่สุด โหบรรยากาศคุณผู้ชมถ้าเกิดกลับไปดูได้นะ บรรยากาศเหมือนเราดูเรื่องไอ้ Civil War ที่คริสตินันเล่นอะพอเมืองมัน
อืม
shutdown อะโอ้ภาค2ผมยังจำได้อยู่เลยที่ตัวละครมันอยู่ในเมืองที่ shutdown แล้วแบบกระสุนจะผ่านมาจากทางไหนบ้างไม่รู้ต้องหนีตายต้องอะไรเงี้ยในเมืองที่ทหารเป่าหัวเราได้เลยโดยที่ไม่ผิดอะไรด้วยคือถ้ามึงเป็นกลุ่มเสี่ยงคือมึงโดนกำจัดเท่านั้นอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นความระทึกขวัญในแบบที่มีเอกลักษณ์อีกอย่างคือ ซอมบี้ใน 28 เนี่ยบุคลิกถ้าเราเห็นวิ่งวิ่งอย่างนี้เราอาจจะนึกถึง World War Z ฮะ มันไม่เป็นอย่างนั้นนะมันไม่ได้วิ่งแบบ World War Z แบบเหมือนคอมพิวเตอร์ CG แบบอย่างนั้นนะแต่มันโอ้โหมันน่ากลัวมากถ้าใครไปดูตั้งแต่ 28 Day Week มาเนี่ยก็จะเห็นว่า มันมีความ real กว่า World War Z บุคลิกในการเป็นซอมบี้ของมัน real กว่าแล้วก็ส่วนสำคัญของ 28 แฟรนไชส์เนี่ย ส่วนใหญ่อยู่ที่มนุษย์นะ mission เป็นส่วนหนึ่ง แต่ อารมณ์ที่ได้จาก ตัวละครน่ะโอ้โหผมว่ามีความเฉพาะตัวอย่างภาคแรกคิลเลียน เมอร์ฟี่ภาค2เนี่ยคู่พี่น้องวัย teen น่ะ10กว่าต้นๆน่ะต้องแบกตัวเองไปให้ถึงที่อพยพให้ได้อะไรเงี้ยความพิเศษของตัวละครมันไม่ค่อยเหมือนเรื่องอื่นแล้วกันผมรู้สึกอย่างนี้เลยรู้สึกว่า 28 ทำเรื่องนี้ได้ดีมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าใครไม่เคยได้ดูในยุคนึงนะผมอยากให้ไปดูมาก
อืม
มันจะไม่เหมือนหนังซอมบี้เรื่องอื่นเกาหลีนี่ยิ่งไปกันใหญ่นะไม่เหมือนเลยนะแล้วก็นั่นแหละผมเลยรู้สึกว่า 28 Year ทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆได้
น่าสนใจนะพอพี่พูดถึงตัวละคร character นะที่รู้สึกว่าตั้งแต่ภาคแรกแล้วอย่างที่พี่บอกเลยมันโดดเด่นมากกับการ หา เรื่องราวของแต่ละตัวละครให้น่าสนใจอ่ะตัวละครของคิลเลียนเมอร์ฟี่ในหนังภาคแรกแล้วการรวมทีมกันตอนนั้นที่มีคนรอดชีวิตมา 3-4 คนแล้วหนีตายไปด้วยกันแล้วก็เผชิญกับคนนี่แหละน่ากลัวกว่าซอมบี้อีกไอ้แก๊งทหารในหนังภาคแรกเนี่ยคือแบบ
อืม อืม
วิธีคิดมันน่ากลัวกว่าซอมบี้อีกด้วยซ้ำไป
เหมือนดูไอเนี่ย Civil War อย่างนี้คิดแต่นั้นเงี้ย
ใช่คือซอมบี้เนี่ยมันเดาได้คือพูดง่ายว่าเป็นภัยคุกคามที่มีรูปแบบเดียวอะแต่ขณะที่มนุษย์เดาใจไม่ได้ ภาค2ก็เหมือนกัน
28 Weeks เนี่ยเปิดเรื่องด้วย
มนุษย์เลย
พ่อทิ้งครอบครัว เปิดเรื่องด้วยหนักหน่วงผมว่าหนักหน่วงมากใครดูก็จำติดตาว่า พ่อวิ่งหนี หนีตาย และปล่อยให้เมียเผชิญอะไรก็ว่ากันไปซึ่งโอ้โหเปิดเรื่องด้วยแบบอะไรหนักหน่วงอย่างเงี้ยมาก
แล้วมันเหมือนวิเคราะห์จิตมนุษย์อะเวลาเจอภัยพิบัติการเอาตัวรอดอะ
ๆอืม
มนุษย์จะเป็นยังไงอะซึ่งอันเนี้ยเรามองว่ามันจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งไงเพราะเมื่อมนุษย์ต้องอยู่กับภัยพิบัตินานๆน่ะ ขนาดเกิดเรื่องไม่กี่วันน่ะความดียังหายอะ
อืม
อันนี้อยู่มา28ปีอะมันจะเหลืออะไรบ้างในจิตใจอะน่าสนใจมาก
อ่าอ่า
คือเรานั่งดูแล้วเนี่ยในตัวอย่างคือตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจคือราล์ฟ ไฟนส์นะ
อ่า
ไม่รู้ว่าจะมาดีมาร้ายก็ไม่รู้แต่หน้าตาไม่น่าไว้ใจโคตรๆ <laughs> ก็อีกหนึ่งตัวละครที่เรามองว่าน่าจะมีบทสำคัญกลุ่มพระเอกเองตัว Jodie Comer เองก็น่าสนใจว่าจะใช้งาน character เหล่านี้ยังไงนะแล้วก็ มี การคาดเดากันว่าแม้แต่ตัวซอมบี้เองอ่ะ อาจจะมีการพัฒนาอะไรบางอย่างในเรื่องของ ความสามารถของซอมบี้ด้วยนะอย่างที่เราเห็นแวบๆเนี่ยก็มีนะที่เราเห็นผ่านๆในตัวอย่างจะเห็นซอมบี้ส่วนใหญ่จะเป็นผอมๆแห้งๆจะเหมือนแบบ
อ่าอันนี้กำกล้ามว่ะ
มันจะมีบางตัวที่แบบดูแบบล่ำๆน่ากลัวมากนะแล้วก็ไอ้ซอมบี้ที่โผล่ขึ้นมาจากดอกไม้อ่ะ
กำยำ เออ
สังเกตหน้าตามันคล้ายคิลเลียนเมอร์ฟี่มากเลย
เขาบอกว่านี่คือคิลเลียนเมอร์ฟี่
เราว่าไม่น่าใช่นะคงจะไม่เอา
คิลเลียนเมอร์ฟี่มาเป็นแค่อย่างนี้ใช่ไหม
นะ ใช่นี่นักแสดงดาราออสการ์นะเว้ย <laughs> จะมารับเชิญเป็นซอมบี้คงไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ข่าวนี้รู้สึกว่ามันจะมีการแก้ข่าวเลยนะมันมีคนในกองถ่ายคนในทีมงานนี่แหละที่มาบอกว่าไม่ใช่คิลเลียนเมอร์ฟี่ แล้วก็คิลเลียนเมอร์ฟี่เนี่ย มีภาพจากกองถ่ายว่าอยู่ในร่างกายปกติ แล้วก็มีรายชื่ออยู่ในหนัง part 2 ด้วย ก็เลยไม่น่าใช่ซอมบี้ตัวนั้นแค่หน้าขาย <laughs> แค่หน้าขายเท่านั้นเอง
เออเพราะตอนนี้มีแต่คนเข้าใจว่ามันคือคิลเลียนเมอร์ฟี่ทั้งหมดเลยทุกคนเข้าใจเป็นสิ่งเดียวกันหมดไม่มีใครเข้าใจเป็นอื่นเลยว่านี่คือใครทุกคนบอกว่านี่คือคิลเลียนเมอร์ฟี่
แต่นี้ได้รับการยืนยันจากทีมงานเลยนะทีมงานก็บอกเขาอยู่ในวันที่ถ่ายทำที่ตรงนั้นด้วยแล้วก็
อืม
character นั้นไม่ใช่คิลเลียนเมอร์ฟี่แต่ชอบภาพมากเลยอ่ะภาพเจ๋งมากเลย
ใช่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  นั่นแหละหนังซอมบี้ที่มีบรรยากาศเป็นเอกลักษณ์ ที่สุดอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันไอ้ตระกูล 28 แฟรนไชส์เนี่ย แล้วก็ผมว่าการตอบรับคงจะดีพอสมควรเลยล่ะไม่น่าคว่ำนะเดาว่าคงไม่น่าคว่ำ แล้วก็คงได้เห็นภาคต่อได้ง่ายๆแหละ
ภาคต่อเหมือนจะเริ่มแล้วด้วยนะ มีชื่อแล้วด้วยนะ ภาคต่อเนี่ย 28 Year Later Part 2 The Bone Temple มั้งชื่อภาคนะ
อืม
รู้สึกว่าจะเริ่ม production กันแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนนะ
อ่า
แต่น่าสนใจ คือเรามองว่าไอ้แฟรนไชส์ 28 ทั้งหลายเนี่ย มันก็มีแฟนคลับระดับหนึ่งนะ แต่เรามองว่าชื่อของ Danny Boyle อ่ะเรียกคนดูได้ คือต้องไม่ลืมว่านี่คือหนังที่ปฏิวัติวงการหนังซอมบี้นะ ก่อน 28 Days Later เนี่ย ซอมบี้ยังไม่วิ่งนะ
อืม
หนังเรื่องนี้เนี่ย เปลี่ยนภาพลักษณ์ซอมบี้ใหม่หมดในโลกภาพยนตร์เลยนะ
ใช่ อย่างใน Evil Dead เงี้ยศพผีที่มันลุกขึ้นมาไม่วิ่งอ่ะจริงๆแล้วซอมบี้รากฐานมันคือศพที่กลับขึ้นมาเดินได้นั่นแหละ
ไม่วิ่ง
แต่ว่าผีแบบเนี้ยไอ้ร่างกายแบบเนี้ยแต่ก่อนถ้าไม่ใช่ monster ไปเลยแบบ
ก็ ไม่มี
Resident Evil อ่ะไอ้นั่นมันเป็น monster ไปเลยเป็นปีศาจไปเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นผีดิบเป็นซอมบี้อย่างเงี้ย ไม่มีตอนนั้นผมยังจำได้ติดตาเลยเชี่ยแม่งวิ่งน่ากลัวชิบเป๋งใน28อ่ะโอ้โหแบบจำได้ติดตาเลย
เหมือนกับว่าในตัวอย่างเนี่ย จังหวะ jump scare ก็เจ๋งดีนะ
อืม
นี่ก็เอาอยู่เหมือนกันนะ และอารมณ์หนังมันเหมือนผสมภาค1ภาค2อ่ะ คือถ้าใครจำได้ภาค1มันก็ดู Survivor เกินไป แอคชั่นไม่ค่อยมี
อ่า
เน้นแบบโอ้โหเอาตัวรอดกันแบบดราม่ากันไปเลยทีเดียว มีความสยองขวัญดราม่าเท่านั้น ภาค 2นี่ไปเน้นแอคชั่นกับสยองขวัญปนกัน
อืม
ดราม่าน้อยหน่อย
อ่า
แต่เรามองว่า 28 Years เนี่ยน่าผสมนะ น่าจะผสม2โทนที่ภาค1ภาค2มันโดดเด่นคนละอย่างกันอะแล้วมาผนวกเข้าด้วยกัน ก็ไม่แน่ใจนะว่า Danny Boyle จะเดินทางไหน แต่เรารู้สึกว่าตัวอย่างอะทำให้เข้าใจได้ว่าน่าจะขมวดความยอดเยี่ยมของสไตล์หนังภาค1ภาค2มาไว้ในก้อนเดียวกันหรือเปล่า
อืม โอเค รอดู อีกไม่กี่เดือนแล้วนะจ๊ะ
ก็ รอดูอารอนเทเลอร์จอห์นสันในคราเวนก่อน
อ่า
แล้วถ้าไม่จุใจกับมาดนักล่าก็ไปรอดูเรื่องนี้แล้วกัน
อย่าใช้คำว่าไม่จุใจ ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นไปแก้ตัว